รียบร้อยแล้วในทุกคนนี่เข้า ทรูมันนี่ Wallet นะครับนี่ ออกกลายสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยในทุกคนคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะทำการถอนลองดูแล้วกันในทุกคนสำหรับเกมดัมมี่แลนด์ในทุกคนหลังจากมีการอัปเดตมานานแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตแล้วกันว่าการถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet จะใช้คูปองเท่าไหร่ในทุกคนจะหาคูปองยากไหมในทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันหลังจากที่เพื่อนทำการสมัครเรียบร้อยในทุกคนตัวนี้นะครับจะสามารถสมัครได้2แบบ ก็คือ Facebook แล้วก็ Line นะครับเพื่อนๆเลือกได้เลยนะว่าจะสมัครตัวไหนนะหลังจากนั้นนะทุกคนให้เพื่อนทำการกดที่เชิญ1ครั้งนะทุกคนนี่เจอแบบนี้นะทุกคนให้เพื่อนนะครับดูสังเกตด้านล่างนะทุกคนด้านล่างนะครับจะมีคำว่ากดแชร์อยู่นะตัวนี้นะครับจะมีการกรอกรหัสนะครับสำหรับใครที่ทำการสมัครมาใหม่ๆนะครับเพื่อนๆสามารถกรอกตามนี้ได้เลยนะ291778นะทุกคนเพื่อนๆจะได้รับคูปองหรือ คะแนนเพิ่มนั่นเองนะทุกคนเพื่อใช้ในการถอนนะครับหลังจากนั้นทำการกดคลิกกาออกนะตัวนี้นะครับผมมีอยู่ 200,000 กว่าเหรียญนะทุกคนแล้วก็ 1.7M คูปองนะทุกคนโอ้โหเยอะมากเลยนะทุกคนเยอะมากเลยนะวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการถอนลองดูแล้วกันว่าจะสามารถทำการถอนได้หรือเปล่านะการหาคูปองตรงนี้นะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่นะทุกคนโอ้โหผมลืมบอกไปทุกคนลืมบอกไปนะตัวนี้นะครับสำหรับใครที่เล่น iOS อยู่นะครับตรงนี้จะไม่สามารถทำการถอนได้เฉพาะ Android นะครับส่วน iOS ไม่สามารถทำการถอน ได้นะครับเล่นได้เฉยๆนะทุกคนไม่มีเมนูการถอนนะครับ มาดูนะทุกคนว่าเมนูการถอนของเรานะทุกคนนี่ทำการกดที่รางวัลนะครับสำหรับ Android มี 100% นะนี่ทุกคน โอ้โห ใช้ คูปองไม่เยอะนะทุกคน 25,000 คูปองก็แลกได้20 บาทแล้วอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูนะนี่ผลการแลกไปนะโอ้โหนี่ครั้งละ20 บาทเลยทุกคนครั้งละ20 บาทนะ ตรงนี้ก็จะใช้คะแนนไม่เยอะนะทุกคนปกติแล้วนะทุกคนจะใช้ 55,000 คูปองจะแลกได้50 บาทนะครับแต่ตัวนี้น่าจะเป็นช่วงกิจกรรมนี้แหละทุกคนนี่เห็นไหมเขาบอกเขียนบอกว่ากิจกรรมจะสิ้นสุดวันที่ 11 เดือนสิงหานี้นะทุกคนส่วน10 บาทตรงนี้นะครับนี่10 บาทตรงนี้นะครับเราจะสามารถแลกได้อยู่ที่ 13,000 คูปองนะทุกคนจะแลกได้10 บาทนะทุกคนเติมเงินเข้ามือถือนะทุกคนทั้ง DTAC AIS TrueMove S นะครับส่วน True Money Wallet 20 บาทนะทุกคนเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะทำการแลกลองดูแล้วกันว่าจะสามารถแลกได้หรือเปล่านะทุกคนเอามาดูเดี๋ยวเราจะเล่นเกมสักหนึ่งเกมแล้วกันนะทุกคนว่าจะสามารถทำการ รับได้หรือเปล่านะทุกคนอ่ะมาดูทำการกดคลิกที่ดัมมี่นะเดี๋ยวผมจะเล่นดัมมี่ลองดูแล้วกันนะ มาดูภารกิจนะทุกคนมาดูภารกิจมันจะอยู่ด้านล่างนะครับทุกคน นี่เขาบอกว่าเกิดเป็นคนแรกนะครับเพื่อนๆจะได้รับเป็นคล้ายๆว่า200คูปองอ่ะทุกคนเหมือนทำภารกิจสำเร็จอ่ะทุกคนถ้าเพื่อนเกิดเป็นครั้งแรกนะ แต่ถ้าเพื่อนไม่ได้เกิดเป็นครั้งแรกนะเพื่อนๆจะไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนตัวนี้จะไม่ได้รับอะไรเลยนะเอาโอเคมาดูกันว่าเราจะเกิดเป็นคนแรกหรือเปล่านะครับ โอ้โหเลขสวยนะทุกคน นี่ ทิ้ง4ลงไปนะครับ จะเกิดได้หรือเปล่าภาวนาภาวนานะทุกคน โอ้โหตัวนี้มีแบบสุ่มด้วยอ่ะทุกคน เดี๋ยวสุ่มรอแล้วกันนะ โอ้โห ไม่ได้เลยอ่ะไม่น่าเล่นนะทุกคนไม่น่าเล่นนะ โอเคนะครับนี่เราเกิดเป็นคนแรกนะครับ นี่เกิดนะครับลงทุกคนภารกิจเราทำสำเร็จแล้วนะทุกคนเราไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับเราทำการกดเล่นไปชิวๆนะทุกคนเพราะภารกิจของเราสำเร็จแล้วผมคิดว่าผมน่าจะชนะนะสำหรับเกมนี้นะผมคิดว่าเดี๋ยวเราเล่น สล็อตไพ่รอนะ โอ้โหทำไมไม่ได้อะ เล่นไปยาวๆเลยทุกคนก็ลองไปเล่นดูได้นะลองไปเล่นดูได้ถ้าใครว่างๆนะ ทิ้งอะไรลงไปดีทิ้ง7ลงไปแล้วกันนะทุกคน โอ้โห 10,000 ไพ่สีอ่ะ ไม่ได้ โอ้โหทำไมเขาเล่นนานจัง ทิ้ง7มาทุกคนเฮ้ยนี่เรามีโอกาสเกิดนะมีโอกาสเกิดอยู่มารอลุ้นทุกคน รอลุ้นว่าจะอุ้ยน็อกเลยทุกคน เฮ้ยนี่น็อกเลยนะครับจบทุกคนมาดูเราจะได้เท่าไหร่นะนี่200คูปองเราได้รับเรียบร้อยส่วน คะแนนนะครับเราก็ได้เพิ่มด้วยนะครับคะแนนเราก็ได้เพิ่มด้วยนะ มาดูโอ้โห บวก 200,000 กว่าทุกคนโอ้โหเยอะมากเลยอ่ะทำการกดคลิกออกแล้วกันนะจะประมาณนี้สำหรับการเล่นทุกคนเราก็เล่นสะสมคูปองไปเรื่อยๆนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นลองดูเอามาดูกันดีกว่านะทุกคนว่าการถอนของเราเนี่ยทุกคนจะยากไหมเนี่ยทุกคนทำการกดคลิกที่รางวัลกันเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะทำการถอนที่20 บาทนะครับ มาดูตัวนี้นะครับจะขึ้นบอกว่าให้เรานะครับทำการใส่เบอร์มือถือตรงนี้ให้เพื่อนนะครับทำการใส่เบอร์ wallet เข้าไปทำการกรอกเข้าไปนะ หลังจากที่เพื่อนทำการกรอกเรียบร้อยนะทุกคนเพื่อนๆก็ลองเช็คดูนะทุกคนว่าเบอร์ของเพื่อนทำการใส่ถูกหรือเปล่านะทุกคนก็ทำการเช็คดูนะหลังจากนั้นทำการกดยืนยันนะครับตรงนี้เขาจะเขียนบอกว่ามั่นใจหรือว่า ไม่ว่าจะใช้คูปอง 25,000 คูปองนะทุกคนเพื่อแลกบัตรเงินสด ทรูมันนี่ Wallet 20 บาทนะทุกคนเราก็ทำการกดยืนยันไป1ที่นะครับนี่เห็นไหมเราก็ทำการแลกเรียบร้อยแล้วนะทุกคน20 บาทนะทุกคนเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะครับก็รอประมาณ 1-2 วันนะครับเงินก็จะเข้า ทรูมันนี่ Wallet ของเรานะครับอยู่ตรงนี้นะก็รอดำเนินการนะทุกคนรอดำเนินการถ้าใครอยากลองเลยเดี๋ยวเราก็ทำการเช็คดูกันหน่อยนะทุกคน โอ้โหนี่เงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่เข้า ทรูมันนี่ Wallet นะครับนี่เดี๋ยวผมรีออกนิดนึงนะทุกคนนี่ โอ้โห ข้อความอะไรเยอะแยะนี่เข้าแล้วนะทุกคน20 บาทนะทุกคนเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะทุกคนเดี๋ยวเรามาเช็คดูที่ รางวัลกันหน่อยนะทุกคนว่าเราสามารถทำการถอนได้หรือเปล่าโอเคนะทุกคนเราทำการถอนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน20 บาทนี่ทุกคน 25,000 คูปองในการถอนนะครับโอเคจะประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่อยากลองเล่นลองดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันถ้าใครอยากลองเล่นดูนะครับโอเคท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ